สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะอ่าคิดถึงครูตาไหมเด็กๆอยากให้โรงเรียนเปิดจังเลยเราจะได้มา รู้จักกันมากกว่านี้ไงคะอ่าก่อนที่ครูตาจะจัดกิจกรรมนะคะเด็กๆเรามาเล่นเบนยิมกันก่อนนะคะอ่าเด็กๆเอามือขึ้นมาลูกอ่าเดี๋ยวดูครูตาเล่นก่อนนะคะนะคะแล้วครูตาจะร้องให้ฟังแล้วก็เล่นให้ดูแล้วเด็กๆค่อยๆทำตามไปนะคะอ่ะหนึ่งสองสาม มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่ะอีกเที่ยวหนึ่งค่ะเด็กๆอ่ะเอามือขึ้นมาลูกอ่ะ นะคะร้องไม่ได้ไม่เป็นไรทำตามครูตาไป ไปอย่างช้าๆนะคะอ่ะครูตาจะทำช้าๆอ่ะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่าเก่งจังเลยค่ะเด็กๆค่ะเห็นไหม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาเล่นอะไรสนุกๆกันก่อนนะคะเด็กๆเบื่อหรือยังคะเบื่อที่จะมานั่งดูเปิดคลิปดูหรือยังคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะลูก เราจะทำแบบนี้จนกว่าโรงเรียนจะเปิดนะคะเด็กๆอ่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่สู่กิจกรรมนะคะ รอแป๊บนะคะเด็กๆ ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิคะอ่าวันนี้ครูตาจะนำเสนอเรื่องอะไรเอ่ย นะคะอ่าเรื่องอะไรคะเด็กๆเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับการใช้ยาอ่าทุกวันนี้นะคะเราอยู่กันอย่างลำบากนะคะโรคโควิดก็ระบาดนะคะไปไหนมาไหนเราก็ลำบากไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อนนะคะอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดใช่ไหมคะเด็กๆเมื่อเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองนะคะระมัดระวังดูความปลอดภัยให้กับตัวเองเสมอไม่ว่าจะเล่นไม่ว่าจะทำอะไรแม้แต่เด็กๆไม่สบายนะคะเด็กๆก็ต้องระมัดระวังในการหยิบยามาใช้นะคะเด็กๆยังเด็กอยู่นะคะการที่เด็กๆไม่สบายเนี่ยเด็กไปหยิบยามาใช้เองมันก็ไม่ถูกต้องนะคะและมันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยนะคะอ่ะ ความปลอดภัยในการใช้ยา มีเรื่องใดบ้างนะคะอ่ะ วันนี้คุณครูตะจะมานำเสนอเรื่องการใช้ยาและให้เด็กๆรู้จักชื่อยานะคะว่ามียาอะไรบ้างที่เด็กควรใช้และเด็กๆไม่ควรใช้ แล้วมันเป็นยาอะไรบ้างที่เด็กควรกินได้และกินไม่ได้นะคะอ่ะเรามาดูนะคะอันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้าน ที่ บ้านทุกคนควรจะมีเอาไว้นะคะและยาสามัญประจำบ้านเนี่ยจะประกอบไปด้วยยาที่กินได้และกินไม่ได้นะคะเด็กๆทีนี้นะยาอะไรที่กินได้และกินไม่ได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะหนึ่งอ่าเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆรู้จักไหมอันนี้ยาอะไรคะเด็กๆนะคะที่บ้านเด็กๆมีไหมคะและเด็กๆเคยใช้ไหมคะอ๋อแล้วกลิ่นมันเป็นยังไงนะคะเวลาเราใช้กลิ่นมันจะออกมาหอมหอมอันนี้ก็เรียกว่ายาหม่องนะคะเด็กๆยาหม่องตัวเนี้ยกระปุกเนี้ย เด็กๆรับประทานไม่ได้นะคะอ่าเป็นยาใช้ทาภายนอกอ่าเอาไว้สำหรับคนแก่อ่าผู้สูงวัยเวลา เอ่อเวียนหัว นะหรือนะคะเวลาเด็กๆปวดท้องก็สามารถเอายาหม่องตัวเนี้ยมาทาที่ท้องได้ให้คลายปวดท้องหรือเวลาผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ที่มีอายุอยู่ที่บ้านเราเวียนหัวนะจะเป็นลมเราก็สามารถเอายาหม่องตัวเนี้ยมาทาที่ขมับได้นะคะสรรพคุณของมันคือแก้ เวียนหัวนะคะเด็กๆอ่าเป็นยาทาใช้ภายนอกห้ามรับประทานนะคะเด็กๆอ่าต่อไปหนูมาดูสิคะมียาอะไรอีก อ่าอันนี้ยาอะไรคะเด็กๆอันนี้ยาเบตาดีนนะคะเป็นยาเหลืองสำหรับเอาไว้ใช้ทาแผลที่สดๆแผลที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ๆเช่นหนูวิ่งแล้วก็ล้มนะขาแขนไปกระแทกพื้นไปกระแทกอะไรก็แล้วแต่แล้วเกิดอะไรคะเกิดเป็นบาดแผลขึ้นมามีเลือดออกมาซิบๆๆเราก็สามารถทำไมคะ เอาสำลีมาชุบยาเหลืองแล้วก็ไปทาบนปากแผลได้บนแผลได้ก่อนที่เราจะใช้ยาตัวนี้เด็กต้องเด็กๆต้องทำไมคะ ต้องทำความสะอาดแผลให้สะอาดก่อนนะคะนะและต้องคำนึงให้ดีด้วยนะคะว่ายาตัวนี้ กินไม่ได้นะคะเด็กๆเราเอาไว้ ทาภายนอกเท่านั้นเองนะคะเวลาเด็กๆเป็นแผลนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกนะคะมียาอะไรอีก อ่ะต่อไปเป็นยาอะไรคะเด็กๆอ่ายาดม เห็นไหมคะยาดมก็เอาไว้สำหรับทำไมทำไมคะยาดมก็เอาไว้สำหรับดมดมที่ไหนดมที่จมูกนะคะเราเอาไปดมที่จมูกนะแล้วยาดมตัวเนี้ยมีสรรพคุณคือมีประโยชน์การรักษาคือเวลาเราวิงเวียนหัวนะเราก็สามารถเปิดฝาแล้วก็ไปดมได้หรือเราจะเป็นลมนะอากาศร้อนมากแล้วเราจะเป็นลมมีอาการทำไมคะเวียนหัวเราก็สามารถใช้ยาตัวเนี้ยเอาไว้ดมดมที่จมูกนะคะเด็กๆห้ามรับประทานเด็ดขาดนะคะยานี้ยาทาเป็นยาใช้ภายนอกนะคะห้ามรับประทานเด็ดขาดเลยนะลูกอ่ะต่อไปนะคะดูสิคะอ่ะอันนี้ยาอะไรลูกอันนี้ก็เป็นยาอมอันนี้รับประทานได้นะคะเด็กเด็กเคยเห็นไหมคะเคยรับประทานไหมคะลูกเป็นอะไรคะยาอมสเต็ปซิลเป็นยาอมแก้ไอหรือแก้เจ็บคอนะเวลาเราเจ็บคอเนี่ยเรามีเสลดเยอะแล้วเราไอเนี่ยเราสามารถซื้อยาอมสเต็ปซิลเนี่ยมาอมมาอมได้นะคะมันก็คลายคลายกังวลในเรื่องการไอลงได้บ้างนะคะอ่านะคะอันนี้คือยาอมสเต็ปซิลรับประทานได้นะคะเด็กๆอ่ะต่อไปดูสิคะมียาอะไรอีกอ่าอันนี้ก็เป็นยาแก้ไอนะคะลูกอ่ายาแก้ไอตัวนี้มีสรรพคุณใช้ประโยชน์อย่างไรคะช่วยขับเสมหะและบรรเทาอาการไอนะเช่นหนูเป็นหวัดสาเหตุไอมาจากหวัดนะหรือหลอดลมอักเสบเราสามารถทานยาแก้ไอตัวนี้ได้นะคะนะหนูก็อย่าถ้าหนูทานต่อเนื่องหลายๆวันจนยาหมดขวดแล้วอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยหนูก็อย่าทานต่อนะคะนะอย่าทานต่อเนื่องหลายๆวันหลายๆครั้งมันก็ไม่ดีกับตัวเรานะถ้าเราถ้าเรารับประทานเกือบหมดขวดแล้วเนี่ยอาการมันไม่ดีขึ้นมันไม่หายไอเนี่ยเด็กๆก็ควรจะบอกคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่พาไปหาคุณหมอนะคะแล้วให้คุณหมอนะจัดยามาให้เราใหม่นะนะคะทานยาจากคุณหมอจะปลอดภัยกว่านะคะถ้าหนูซื้อยาแก้ไอเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ซื้อยาแก้ไอมาทานเองเนี่ยแล้วถ้ามันไม่หายเนี่ยทานต่อเนื่องหลายๆวันแล้วไม่หายก็ควรจะไปหาหมอนะคะเด็กๆอ่าต่อไปดูสิคะจะเป็นยาอะไรเอ่ย อ่าเห็นไหมอ่ะตัวนี้เด็กๆนะคะเคยเห็นแล้วใช่ไหมคะลูกเคยรับประทานไหมคะคุณครูคิดว่าเด็กๆต้องเคยรับประทานแน่เลยนะคะ เป็นยาลดไข้หรือยาพาราหรือยาซาลานะคะประโยชน์ของมันคือนะคะลดไข้แก้ตัวร้อนอันนี้เป็น เป็นยาสำหรับเด็กนะคะอันนี้เป็นยาสำหรับเด็กอ่าเป็นน้ำเป็นยาลดไข้หรือยาพาราหรือซาลาสำหรับเด็กนะคะอันนี้เป็นยาที่เราใช้รับประทานได้นะคะเด็กๆนะคะอันนี้เป็นยาที่รับประทานได้นะคะอ่ารับประทานได้นะคะเด็กๆค่ะ นะคะ อ่านะคะ นะคะเป็นยาที่เราใช้รับประทานได้นะคะเด็กๆเห็นไหมโอ้เห็นไหมเป็นภาพขยายใหญ่เลยเต็มจอเลยลูกเออเห็นชัดไหมคะเด็กๆคะ อ่านะคะอันนี้เป็นยาพาราหรือซาลา นะคะเป็นยาบรรเทา ปวดแก้ลดไข้สำหรับเด็กนะคะหรือเด็กที่ที่ตัวร้อนนะคะเราก็รับประทานยาตัวนี้นะคะอ่า นะคะต่อไป นะคะโอ้เยี่ยมเลยนะคะเด็กๆเห็นไหมอันนี้ก็เป็นยา ซาลาหรือพาราเหมือนกันนะคะ เด็กๆนะคะเด็กๆอ่า นะคะ เป็นยาเม็ดที่ใช้รับประทานได้นะคะเด็กๆค่ะ เป็นยาเม็ดที่ใช้รับประทานได้นะคะอ่าเป็นยาชนิดเม็ดนะคะเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆเห็นแล้วเป็นยาชนิดน้ำนะคะต้องใช้ช้อนนะคะช้อนตวงแต่อันนี้เป็นยาลดไข้แก้ตัวร้อนเป็นยาชนิดเม็ดนะคะเด็กๆทานยาชนิดเม็ดเป็นหรือยังคะถ้าเด็กๆยังทานยาชนิดเม็ดไม่เป็นเด็กๆก็เปลี่ยนมาทานยาชนิดน้ำนะคะอันนี้มันเป็นยาเม็ดที่ใหญ่มากเลยนะคะก็ลำบากในการรับประทานสำหรับเด็กๆนะคะอ่ะเดี๋ยวดูที่ค่ะต่อไปจะเป็นยาอะไรเอ่ย อ่า อ่านะคะหมดแล้วนะทีนี้คุณครูจะให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยานะคะก่อนที่เด็กๆนะจะรับประทานยานะคะเด็กๆไม่ควรหยิบยามารับประทานเองนะคะเพราะเด็กๆยังไม่รู้จักยาว่ายาตัวนี้ใช้แก้รักษาอะไรนะคะเด็กๆป่วยเป็นอะไรขึ้นมาเด็กๆต้องบอกใครคะต้องบอกคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านของเรานะคะแล้วให้ท่านหยิบยามาให้เราทานนะคะก่อนจะหยิบยามารับประทานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ควรดู ฉลากในการใช้ยาก่อนนะคะจะมี ปีที่ผลิตเห็นไหมคะอันนี้หลังสุดเนี่ยเป็นวันที่นะคะส่วนตรงกลางเป็นเดือนนะคะส่วนหน้าสุดเป็นศักราชของปีที่เราผลิตยาถ้ายาหมดอายุแล้วเนี่ยเราไม่ควรเก็บเอาไว้ที่บ้านนะคะควรจะทิ้งไปนะนะคะเดี๋ยวคนอื่นไม่รู้แล้วหยิบยามาใช้แล้วทานเข้าไปก็เป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะอ่าทีนี้คุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆแค่นี้นะคะอ่าก่อนที่เราจะจบกันวันนี้นะคะคุณครูก็มีการบ้านนะคะมาให้เด็กๆทำอ่านะคะเล่มหนึ่งนะคะเด็กๆค่ะเล่มหนึ่งนะคะอ่าเล่มนี้นะคะลูกแล้วก็เปิดไปหน้านี้นะคะเด็กๆนะคะเห็นไหมหน้ารถอ่าหน้ารถนะคะเป็นอะไรคะเป็นล้อรถอ่าล้อรถนะคะหนูก็ต้องนะใช้ดินสอนะคะล้อรถหมุนไปด้านขวาอ่าล้อรถหมุนไปข้างขวาเนี่ยหนูหมุนไปเลยล้อรถหมุนไปข้างขวาล้อรถหมุนไปข้างขวาอันดินสอลากเส้นตามรอยปะล้อรถที่เป็นรอยปะใน ในเล่มนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะหนูอันดินสอเขียนล้อรถหมุนไปด้านขวาครบทุกทุกทุกวงแล้วเนี่ยหนูก็มาระบายสีรถให้สวยงามนะคะอ่าระบายสีรถให้สวยงามแล้วก็ส่งไลน์ ส่งไลน์มามาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะอ่ารบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะเวลาเด็กเปิดคลิปดูให้ส่งไลน์มาในกลุ่มของแต่ละห้องด้วยนะคะแล้วคุณครูก็จะตรวจการบ้านให้กับเด็กๆไปในตัวเลยนะคะเด็กๆเข้าใจไหมคะอ่า ก่อนจากกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเบนยีมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆเอามือขึ้นมานะคะอ่ะมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือบ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆขอให้มีความสุขนะคะ เด็กๆเก่งทุกคนเลยเยี่ยมมากๆเลยค่ะ อ่าบ๊ายบาย